นายพัชระยุติธรรมดำรงประธานคณะกรรมการอัยการเปิดเผยผลการประชุมของคณะกรรมการอัยการในวาระสำคัญพิจารณาบทลงโทษนายเนตร นาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดผู้มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอสทายาทเครื่องดื่มชูกำลังผู้ต้องหาในคดีขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐตำรวจสังกัดสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2555 วันนี้เป็นการสรุปบทลงโทษของนายเนตรหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงซึ่งทางคณะกรรมการกอ.มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะให้ไล่ออกจากราชการ
การสั่งคดีของคุณบอสเนี่ยไอ้ของคุณเนตรเนี่ยนะครับไม่ได้มีเรื่องของการทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นที่ประชุมจึง มีความเห็นตามที่กรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงได้ลงก็คือ ให้ลงโทษปลดออกจากราชการนะครับแต่ว่าเมื่อท่านรับราชการมานานแล้วก็ไม่เคยประพฤติตัวเสื่อมเสียมาก่อนแต่ว่าการสั่งคดีเที่ยวนี้เป็นความผิดที่การกระทำที่เป็นร้ายแรงครั้งแรกก็เลย ลดโทษให้เหลือเป็นให้ออกจากราชการนะครับ
นายพัชระระบุค่ะการพิจารณาคดีสั่งไม่ฟ้องของนายเนตรเป็นการสั่งคดีโดยขาดความรอบคอบทำให้คดีเสียหายและทำให้องค์กรอัยการเสียหายด้วยดังนั้นบทลงโทษก็คือให้ปลดจากราชการแต่อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ว่ารับราชการมานานแล้วและไม่เคยมีความผิดมาก่อนจึงลดโทษเป็นให้ออกจากราชการโดยจะยังคงได้รับบำเหน็จบำนาญตามปกตินะคะ สำหรับการประชุมของคณะกรรมการอัยการในวันนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนายชัยณรงค์แสงทองอร่ามอัยการอีกคนหนึ่งจากเหตุประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงกรณีเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงความเร็วรถยนต์โดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีด้วยค่ะ